ว่าแต่ตั้งโทรศัพท์ไว้ก็มีผู้คนโทรมาโลด ตั้งแต่กี้เพิ่นมีเหล็กซี่ อันนี้บ่มีเหล็กซี่แล้วยายฟ้าว มัด มัดอันนี้กับมัดอันนี้ใส่กัน แต่กี้มีเหล็กซี่ คุมื้อนี้บ่ได้ซี่ยากแล้วเอาเชือกมัดเอาโอ้ยตั้งแต่กี้พ่อแม่เฮ็ด งามกะด้อค้อนตีข้าว ถ้าลูกเต้ารักษาดีนี่ติ เอาไว้ฮอดชั่ว ใดก็บ่ ร้าง อันนี้ก็คนก็ยืมไปแหน่ ขี้คร้านไปเก็บเอาแหน่ เทิงบ่รู้จักคุณค่าของค้อนตีข้าว บ่รู้จักคุณค่าว่าพ่อแม่เฮ็ดมายากส่ำใด เพิ่นเฮ็ดให้มีแต่ เอ้ยจ้างรถมาสีเอาโลดจ้างรถมาสีเอาโลด อันนี้บ่ได้จ้างแล้วกินข้าวมีแรงแล้วก็สีเอาตีเอา แต่กี้มันมันเนาะค้อนน้อยน้อยเนาะเพิ่นก็เอาเหล็กซี่ซี่เท่านี้ยายบ่มีเหล็กซี่ก็เอา มันจั่งสิรวดนั่นแหล้ว มันจั่งสิรวด เอาผูกใส่ข้อนี้ มันจั่งบ่แล่น ถ้าบ่บักมันไว้มันก็จะแล่น มันบ่อยู่ ตัวนี้เป็นไม้คัดมัน ไม้คัดไว้เข้าอันนี้ โอ้ยตั้งแต่กี้ค่ำมาแลงมาเกี่ยวข้าวแล้วห้าโมงหกโมง ตีข้าวยามมื้อแลงมันจั่งบ่คาย ตีข้าวยามมื้อแลงมันจั่งบ่คาย ฮอดสี่ห้าโมงนี่พ่อแม่พาตีฮอดทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ก็ ก็แล้วข้าวพันหนึ่งนี่ตีสามมื้อ เท่านั้นแหล้ว ยามมื้อเช้าก็ขึ้นอีกตีสี่ตีห้าก็ตีแต่เช้าพู้น ยามมื้อเช้าตีห้าก็ตีสองโมงก็เช้า โอ้ยคือสิสั้นแท้น้อบัดตานี้ เสียดายเชือกเดะ มันก็สิบ่ได้มัดเดียวหั่นบ่ ว่าสิเอาสองมัด ตีเชี่ยละสองมัด ตีเอามัดเดียวเออ ค่อยอยู่ดอก แล้วแล้วไม่ตีเข้าตัน เอางัดใส่อีก แล้วแล้ว ไม่ไม่ตีเข้า เลียเก่ามาบ่ทันใจบ่เลียเลย ลักเสียกกล้วยหน่อยมา ตัดเอามันโลดซื้อเอาไหม ได้แล้วแนวตีเข้าตัน อีกสองมือแล้ว บ่ แว่นตาก็มี ตุ่มก็มี อิ่มร้อยก็มี มันก็มีแห้งคนตัว ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจังสิมาตีข้าว เที่ยงเหรอ ว่าจะหาบข้าวแล้ว เสียงรถผู้ใดมา